สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
เนี่ยถูกแล้วแม่เนี่ย
เออ
ฉันชื่อคุกวิทวิทโกเธออยากถูกฉันแกเหรอ
จิ้มดิแม่ไม่จิ้มอ่ะ
เอออยากโดนช้อนแกงเหรอ
แม่มีส้อมแม่ตักเหมือนช้อนเลย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
โอ้ยต้นหลับอีกแล้ว อ้า
สวัสดีครับผมชื่ออะไรวะ
เด็กชายอะไร
ชายทะ
เด็กชายอะไรนะ โอ้โหตื่นสักทีเถอะ
ธนวัฒน์
ขยัง อะหยัง
กินสิอร่อยไหม
อะหยัง
กินหมูดิ
อะหยัง ฮะ
หมูอร่อยไหม
อร่อย
อืมอร่อยมากๆเลยเนาะ
เอ้ยแล้วก็
ไม่ต้องใส่
กินหมูอะไร หึ
มันมืดผมก็ออกกันแต่วันเลยนะ
หมูย่าง
ออกไปในนั่นเลย ออกเข้าในนั่นเลย
อืม เมื่อวานเขาประชุมกันกรมป่าไม้มาประชุมกัน ประชุมอะไรกันไม่รู้เป็นชั่วโมงเลยไม่รู้ได้เรื่องอะไรบ้าง มีถังตัวเดียวที่ไม่ไปไหนอ่ะ
หมดแล้ว หมูหมดแล้ว
ตัวอื่นไปหมดแล้ว
แป๊บนึงลูก
หมูหมดแล้ว
แป๊บนึง
วัวก็พังแล้วพังอีกอยู่นั่นนะ
โอ้ยกระจุยหมดแล้ว
เดี๋ยวมันลงไหนอยู่นั่นนะ
ค่ะบวก
ยังไงมันก็วิ่งได้ ถ้ามันแบบดื้อ มันต้องเจอน้ำ
เป่าดิลูกน่ะ
เขาส่งช้าง
หมูได้แล้วเป่า
เขาส่งช้างอ่ะเขาส่งช้างคนดู
คุยกับใครลูก
น่าจะคุยคนเดียว
ไป1 2 3 4 5 หาตัว
หมูได้แล้วลูกหมูอ่ะ กินได้แล้ว มัวแต่ทำอะไรอยู่ อืมหมูเนี่ยหมูว่ากินอีกไหม
อยากจะนอนแล้ว
อ้าวป้า ทำไมนะลูก
หนูอยากจะนอน
คุยอะไรก่อน
ไปไปไปกินน้ำก่อนลูกมา กินน้ำก่อน
แม่งงกับลูกไปหมดแล้วเนี่ย
ไปกินน้ำก่อนเร็ว
กินน้ำก่อนงั้นนะ